สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายปอขายที่ดินครับ ในวันนี้ผมมีที่ดินที่น่าสนใจอีกแปลงหนึ่งมาแนะนำ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันได้เลยนะครับ พิกัดของที่ดินแปลงนี้จะอยู่ที่ถนนเลียบคลองเปรมประชากร ซอยร่วมใจหนึ่ง ตำบลสวนพริกไทย อำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี จากถนน สามสี่หก ให้เลี้ยวซ้ายเข้าถนนเลียบคลองเปรมประชากรไปประมาณ สองจุดสี่ กิโลเมตร แล้วให้เลี้ยวซ้ายเข้าซอยร่วมใจหนึ่งเข้าไปประมาณ เก้าร้อย เมตร ที่ดินจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ ขนาดของที่ดินแปลงนี้จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ตารางวา รูปแปลงสวย ทางเข้าที่ดินหน้ากว้างอยู่ที่ แปด เมตร ลึกโดยประมาณอยู่ที่ สี่สิบ เมตร ปัจจุบันที่ดินถมไปแล้วเกือบทั้งแปลง ที่ดินแปลงนี้หันหน้าไปทางด้านทิศเหนือ ติดถนนคอนกรีตสาธารณะกว้าง หก เมตร มีระบบไฟฟ้าและประปาผ่านหน้าที่ดินแล้วนะครับ ที่ดินแปลงนี้เหมาะแก่การสร้างเป็นที่อยู่อาศัย หรือจะทำหอพักและอพาร์ตเมนต์ ส่วนนักธุรกิจก็สามารถสร้างโกดังไว้เก็บสินค้า ส่วนนักลงทุนก็สามารถซื้อเก็บไว้เก็งกำไรในอนาคตก็ได้นะครับ ส่วนราคาของที่ดินแปลงนี้จะอยู่ที่ตารางวาละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท หรือราคารวมทั้งแปลงจะอยู่ที่ สามล้านห้าแสน บาท ค่าโอนและค่าภาษีณกรมที่ดินคนละครึ่ง โฉนดปลอดภาระ พร้อมโอนได้ทันที ส่วนท่านที่สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามก่อนได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก สี่ ห้า สี่ หก ห้า สอง หรือ ไลน์ ไอ ดี พี โอ อาร์ เค ยู ดี ยู เอ็น เอ็น หรือที่ Facebook Fanpage นายปอขายที่ดิน ส่วนรายละเอียดต่างๆและพิกัดของที่ดินแปลงนี้ผมจะลงไว้ให้ที่ใต้คลิป ท่านที่สนใจก็ลงไปดูรายละเอียดกันได้เลยนะครับ หากท่านชอบคลิปนี้ รบกวนกด ซับสไครบ์ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ